กลยุทธ์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการมุ่งเน้นที่ผลกำไรเป็นหลัก เราจะสร้าง value ให้องค์กรได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งครับที่เราจะมารีวิวเรื่องของกลยุทธ์องค์กรไปพร้อมๆกัน เพราะวันนี้ครับเนื้อหาที่ผมนำมาเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของหลักการในการสร้างกลยุทธ์ที่เพิ่มมูลค่าให้กับองค์กรได้มากขึ้นและเข้าใจได้ทุกหน่วยงานในองค์กรเลยครับ
Mission to the Moon podcast.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Remaster วันนี้อยู่กับผม อั้ม ศุภกรอีกเช่นเคยครับ ก็ใกล้จะถึงสิ้นปีกันแล้วนะครับ ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆ องค์กรหลายๆ บริษัทนะครับ น่าจะเริ่มคิดถึงแผนงาน แผนการวางกลยุทธ์ในปีหน้ากันแล้ว เนื้อหาในวันนี้ครับ ผมนำมาจาก Harvard Business Review ครับ เรื่อง What is Strategy is a lot simpler than you think ครับ ซึ่งเรียบเรียงและอธิบายไว้โดยศาสตราจารย์ Felix Oberholzer-Gee นะครับ ซึ่งท่านเป็นนักวิชาการและศาสตราจารย์ด้านการบริหารธุรกิจของ Andreas Andersen ครับ ในหน่วยกลยุทธ์ที่ Harvard Business School ครับ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกกันในมุมมองของการทำกลยุทธ์หรือว่า strategy ในองค์กรในมุมมองของ Harvard Business School เขาได้นิยามคำนี้ไว้อย่างไร และมีวิธีการคิดแบ่งออกเป็น framework อย่างไรบ้างนะครับ ศาสตราจารย์กล่าวว่ากลยุทธ์หรือ strategy นะครับในความเข้าใจของผู้บริหารหลายๆคนเนี่ยมีความแตกต่างและหลากหลายกันมากเลย ดูเป็นเรื่องที่ยากจะจินตนาการตามนะครับว่าแท้จริงมันมีความหมายว่าอะไรกันนะครับในคำว่า strategy นี่เอง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วครับศาสตราจารย์กล่าวว่ามันเรียบง่าย เขากล่าวว่าครับกลยุทธ์คือแผนการสร้างมูลค่าครับและแนวทางที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้องค์กรนั่นหมายถึงกลยุทธ์ขององค์กรนั่นเองครับ โดยหลักการที่ศาสตราจารย์เฟลิกซ์นะครับได้ส่งมอบมาให้เรามีทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันครับ เราไปดูกันทีละข้อเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ หลักการในการคิดกลยุทธ์องค์กรครับ กลยุทธ์ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการมุ่งเน้นที่ผลกำไรเป็นหลักนะครับ นึกภาพและจินตนาการตามผมนะครับ แม้ผลกำไรคือผลลัพธ์ในการทำกลยุทธ์ขององค์กรเวลาเราคิดอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่มันคือปลายทางสุดของวิธีการคิดครับ เพราะฉะนั้นเรากลับไปเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนครับ กลยุทธ์องค์กรคือการมองหาโอกาสในอนาคต และวางแผนเพื่อทำตามแบบแผนให้สำเร็จลุล่วงครับ เมื่อเรานิยามคำว่ากลยุทธ์องค์กรกันเรียบร้อยแล้ว และ เราไม่ได้โฟกัสไปที่ผลกำไร แล้วเราควรจะไปโฟกัสที่เรื่องอะไรกัน ซึ่งนั่นก็หมายถึงข้อที่สองที่ผมกำลังจะพูดถึงครับ ซึ่งข้อที่สองนี้ครับก็คือเรื่องของคำถามที่เราควรจะตั้งเวลาเราเปิด War Room นะครับในทีม Management เพื่อคุยกันว่ากลยุทธ์องค์กรของเราคืออะไรนะครับ นั่นคือคำถามที่ว่าเราจะสร้าง value ให้องค์กรได้มากน้อยแค่ไหนครับ value ในที่นี้นะครับศาสตราจารย์เฟลิกซ์ได้แบ่งออกเป็น สาม ข้อครับ ข้อที่หนึ่งครับ value ที่มีให้ลูกค้า customer ข้อที่สองครับ value ที่มีให้กับพนักงานของเรา employee ครับ และข้อที่สามครับ value ที่มีให้สำหรับคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับองค์กรของเรา หรือ stakeholder นั่นเองนะครับ จดจำไว้ สาม ข้อนี้ครับ เวลาเราคิดถึงเรื่องของการทำกลยุทธ์องค์กรจำเป็นที่จะต้องตอบโจทย์ให้ได้ทั้ง สาม เรื่องเลยนะครับ ส่วนต่อมาครับคือส่วนที่สามที่สำคัญและเป็นใจความสำคัญของเนื้อหาในวันนี้เลยครับ เราพูดถึง value มูลค่าหรือคุณค่าที่เราจะส่งมอบให้กับกลุ่มคนทั้ง สาม คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในการทำองค์กรของเราใช่ไหมครับ แต่ value นี้มันคืออะไรกันล่ะ เราต้องมาค่อยๆแงะและพิจารณากันทีละเรื่องเลยครับ ผมขอให้ทุกท่านได้ดูโมเดลของ value stick จาก Harvard Business School ที่ขึ้นตามภาพดังนี้นะครับ value stick นี้ครับจะประกอบไปด้วยการ balance ระหว่าง สอง ส่วนนะครับ ส่วนด้านบนนั่นก็คือ willingness to pay นะครับ ความเต็มใจที่จะซื้อครับ ส่วนด้านล่างคือ willingness to sell ความเต็มใจที่จะขายสินค้าให้กับเรานะครับ เรื่องแรกครับ ความเต็มใจที่จะจ่ายนะครับ หรือว่าเรื่องนี้นี่ก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของ output ที่เราส่งไปให้ลูกค้านะครับ เขาได้นิยามความเต็มใจที่จะจ่ายหรือว่า willingness to pay ไว้ดังนี้ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะจ่ายสินค้าหรือบริการตามความต้องการของเขาครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะต้องหาให้เจอตรงนี้เลยครับสำคัญมากคือความพึงพอใจของลูกค้า customer delight ครับ ความเต็มใจที่จะจ่ายของลูกค้าเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม เรื่องที่เป็นตัวอย่างที่ผมได้นำมาในวันนี้นะครับ เรื่องแรกครับ คุณภาพของผลิตภัณฑ์ของเรา มีคุณภาพที่ดีไหม ตอบโจทย์ฟังก์ชันกับความต้องการของลูกค้ามากพอไหม มีการทำ อาร์ แอนด์ ดี มากพอหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นส่วนที่เราต้องพัฒนาอย่างแน่นอน และเป็นฐานรากสำคัญที่สุดในการทำองค์กรเลยครับ นั่นก็คือของที่คุณส่งต่อไปให้กับลูกค้าเนี่ย มันต้องดี มันต้องตอบโจทย์จริงๆ มันถึงจะสามารถที่จะสร้างความเต็มใจที่จะจ่ายให้กับลูกค้าได้ครับ ผมอยากจะยกตัวอย่างของใช้ประจำวันที่คุณผู้ชายน่าจะต้องใช้กันอยู่ทุกวันนะครับ อย่างเช่นมีดโกนหนวดครับ มีดโกนหนวดเนี่ยมี หลายรูปแบบมากเลยนะ แล้วก็มีหลายคลาสด้วยครับที่ให้สามารถเลือกใช้ได้ บางคนพึงพอใจที่จะใช้มีดโกนหนวดแบบปกติ บางคนอยากได้ขยับแพ็กเกจขึ้นมาหน่อยเพื่อให้มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับ สามารถโกนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ตามที่รูปแบบของแบรนด์เนี่ยได้ผลิตฟังก์ชันขึ้นมานะครับ แบรนด์อย่าง Gillette นะครับก็มีการออกผลิตภัณฑ์อย่างมีดโกนหนวดเนี่ยออกมาหลาย tier หลาย product หลายรูปแบบมากเลยนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกตามความเหมาะสมความต้องการรวมถึงราคาที่เหมาะสมกับการใช้งานของเราด้วย ซึ่ง Gillette นะครับจะขายมีดโกนหนวดได้เนี่ยเขาก็จำเป็นที่จะต้องมีคุณภาพของสินค้าที่ดีนะครับ ตอบโจทย์กับพฤติกรรมในการโกนหนวดของคุณผู้ชายอย่างแน่นอนนะครับ ส่งผลกับข้อที่สองครับ นั่นก็คือการเพิ่มส่วนเติมเต็มของผลิตภัณฑ์ครับ Product Complement นั่นเองครับ ส่วนนี้นะครับก็ยังคงเป็นเคสของ Gillette เองเช่นกันนะครับ เวลาเราซื้อมีดโกนหนวดมาสักอันหนึ่งเนี่ยตัวของมีดโกนหนวดเองนะครับ มันสามารถที่จะเปลี่ยนใบมีดได้อยู่ตลอดเวลานะครับ แค่ปลดล็อกมันแล้วก็เปลี่ยนมันใช่ไหมครับ ซึ่ง Gillette เองก็มองเห็นว่าตรงนี้ควรจะมีส่วนเสริมที่ทำให้การใช้งานของผู้บริโภคของเขาเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยทำการ bundle package นะครับ เอามีดโกนหนวดเนี่ยใส่เข้าไปในแพ็กเกจเลยนะครับ สามารถซื้อมีดโกนหนวดบวกกับราคาที่เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ และได้มีดโกนหนวดแถมมาฟรี สองสาม อันก็ว่าไปนะครับ นี่คือ Product ที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ นอกจากนั้นก็ยังขาย Product Complement นี้เองนะครับ แยกออกมาด้วยสำหรับคนที่ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อมีดโกนหนวดอันหลักของเขานะครับ ซึ่งมันก็ช่วยให้ Margin ของธุรกิจของเขามีมากขึ้น เพราะว่าทั้งสองสินค้านี้ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าอันนึงยังใช้ได้นะครับ ก็ซื้อส่วนต่อขยายเพิ่ม ถ้ามันหมดอายุการใช้งานแล้วก็ซื้ออันใหม่ ก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของ Service ที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านั่นเองครับ และส่วนที่สามคือส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในการสร้าง Output เรื่องของ willingness to pay หรือว่าความเต็มใจที่จะจ่ายของลูกค้าเลยครับ นั่นก็คือเรื่องการสร้างความรับรู้นะครับ Network Effect ยกตัวอย่างเช่นในโลกโซเชียลมีเดียครับ ถ้าหากว่าสินค้าของเรามีคุณภาพที่ดีเยี่ยมแล้วนะครับ มี Product ที่ตอบโจทย์ Service แล้วนะครับ อย่าลืมที่จะทำการตลาดผ่านโลกออนไลน์ ออฟไลน์นะครับ แบ่งเงินไปจัดการในเรื่องของ Marketing ด้วย ซึ่ง Gillette เองนะครับ พอพัฒนาเรื่องของคุณภาพแล้ว ก็มีการสร้างนะครับโครงข่ายของโลกโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube หรือว่าเว็บไซต์สำหรับ landing page นะครับ ให้กับทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปรีวิวสินค้าของเขาให้ feedback กันได้ นี่ก็เป็น สาม เรื่องสำคัญในการเพิ่ม willingness to pay หรือว่าความเต็มใจที่จะจ่ายของลูกค้าครับ แต่การทำ strategy ในองค์กรไม่จบเพียงแค่ว่าเราต้องพัฒนาในเรื่องของการส่งมอบสินค้าที่และบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าครับ เราต้องกลับมาคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในองค์กรของเราด้วยเช่นกัน เราลองนึกและจินตนาการดูนะครับว่าของที่จะขายได้เนี่ยยังไงก็จำเป็นที่จะต้องมีคนที่นำมันไปขายถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าหลงลืมครับในการที่จะพัฒนาในส่วนของความเต็มใจที่จะขายของคนที่เป็นพนักงานของเราเป็นทีมงานของเรานะครับให้มันมากขึ้นด้วยเพื่อให้ของเนี่ยสามารถขายได้จริงๆในส่วนที่สองครับคือส่วนที่เราจะ balance กับความพึงพอใจของลูกค้านั่นคือความเต็มใจที่จะขายครับ willingness to sell นั่นเองครับในส่วนนี้ครับเป็นเรื่องภายในองค์กรเป็นการเติม input ให้กับองค์กรครับการตอบรับความต้องการของพนักงานเป็นส่วนสำคัญมากๆในการวาง strategy ให้กับองค์กรครับส่วนนี้ครับสิ่งที่เราต้องการหรือว่าวัตถุประสงค์ของเรานั่นก็คือการเพิ่มความพึงพอใจของพนักงานของเราเองครับ employee satisfaction ครับซึ่งศาสตราจารย์เฟลิกซ์นะครับก็ยกตัวอย่างออกมาเป็นกรณีศึกษาอีกสามข้อในการเพิ่มความเต็มใจที่จะขายครับถ้าหากว่าความเต็มใจที่จะซื้อคือ product quality นะครับความเต็มใจที่จะขายเนี่ยต้องมี benefit และ perks ที่เหมาะสมผมกำลังพูดถึงสวัสดิการขององค์กรและสิทธิพิเศษที่องค์กรจะมอบให้กับพนักงานคนหนึ่งได้ใช้สวัสดิการอย่างเต็มที่และส่งเสริมในการที่ทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตที่ง่ายขึ้นต่อการทำงานและสร้าง productivity ให้กับองค์กรครับผมมีโอกาสได้เข้าไปฟังบรรยายในคลาส Digital Leadership Bootcamp นะครับของทาง Studio ซึ่งพาผมไปที่บริษัท ไลน์ แมน วงในนะครับเพื่อไปศึกษาถึง culture ของบริษัทที่เติบโตได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพขนาดนี้นะครับซึ่งแน่นอนวงในนะครับทางผู้บริหารบอกเองเลยว่าสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากๆนั่นก็คือเรื่องของ benefit และ perk ที่เกิดขึ้นในองค์กรวันนี้เราจะมาดูกันเผื่อว่าจะเป็นไอเดียนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้กับองค์กรตัวเองก็ได้นะครับทางวงในเนี่ยมี benefit และ perks ให้กับคนในองค์กรเยอะมากเลยครับอาทิเช่น flexible hours นะครับมีชั่วโมงการทำงานที่ยืดหยุ่นนะครับสามารถเข้างานตอนไหนก็ได้ออกงานตอนไหนก็ได้นะครับแต่ต้องสร้าง productivity ให้กับองค์กรได้เท่านั้นนะครับ work from home or anywhere ครับก็เป็นอีกหนึ่ง benefit ที่เขาให้กับพนักงานนะครับ MacBook provide for everyone นะครับมีอุปกรณ์ให้ที่ตอบโจทย์กับการทำงานของพนักงานด้วยนะครับ No cap your annual leave นะครับหรือว่าไม่จำกัดวันลาของพนักงานนะครับลาเท่าไหร่ก็ได้แต่ก็ยังกลับไปตอบโจทย์เดิมต้องสร้าง productivity ให้กับองค์กรด้วยครับมี breakfast package ให้นะครับก็มีอาหารเช้าอาหารกลางวันให้บริษัทเทคยุคใหม่นะครับก็มักจะมีสิ่งเหล่านี้ให้กับองค์กรนะครับมี barista service นะครับมีคนชงกาแฟให้ด้วยในองค์กรนะครับมี after work beer นะครับสำหรับคอเบียร์นะครับถ้าหากว่าเลิกงานแล้วหลังห้าโมงเนี่ยมีเสิร์ฟเบียร์ให้กับพนักงานด้วย สุดท้ายครับมี yearly company outing tip ครับก็ ตอบโจทย์นะครับว่าสุดท้ายคนทำงานก็ต้องพักผ่อนและเฉลิมฉลองกันเต็มที่นะครับหลังจากทำงานเหนื่อยกันมามากมายก็มี outing ให้เชื่อว่าหลายๆองค์กรณยุคนี้นะครับน่าจะมี benefit และ perks คล้ายๆกับองค์กรอย่างวงในนะครับบางอันถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะครับก็เสริมเข้าไปได้ตามไอเดียที่ผมให้ได้เลยนะครับสิ่งเหล่านี้เป็น input สำคัญนะครับที่ควรจะเสริมให้กับพนักงานเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถนะครับใช้ชีวิตได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นส่งเสริมให้กับเขาสามารถไปคิดแผนงานและส่งออกงานให้ได้มากที่สุดกับองค์กรนะครับในส่วนที่สองสำคัญไม่แพ้กันและคิดว่าคนที่วางแผน strategy ให้กับองค์กรเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องวางแผนสิ่งนี้ด้วยเช่นกันครับนั่นก็คือการพัฒนาบุคลากร ด้วยการสร้างระบบการเรียนรู้ครับพนักงานเนี่ยควรจะได้เห็น learning curve ของตัวเองในทุกๆโปรเจกต์ทุกๆ quarter ทุกๆปีที่เขาได้ทำงานอยู่กับเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับของบริษัท ยักษ์ใหญ่ในโลก Tech Company เลยครับอย่าง Meta เนี่ยเขาได้มี learning curve ให้กับพนักงานทุกคนครับโดยโดยเปิดออกมาเป็น บี ยู หนึ่งเป็น Business Unit ที่เรียกว่า Meta Blueprint ครับซึ่ง Meta Blueprint เนี่ย พนักงานสามารถที่จะ access เข้าไปเพื่อที่จะเรียนนะครับระบบต่างๆที่อยู่ในองค์กร Meta ครับไม่ว่าจะเป็นหลักการในการทำ Social Media Marketing นะครับการเขียน Coding หรืออะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นองค์ความรู้ที่เขาได้รวบรวมไว้นอกจากนั้นครับยังสามารถที่จะได้รับ Professional Certificate นะครับเขาสามารถเอาเครดิตตรงนี้นะครับไปต่อยอดเรื่องของ credibility ในการทำงานต่อไปได้ด้วยเช่นกันซึ่งสวัสดิการนี้นะครับก็ได้รับความพึงพอใจจากพนักงานเยอะแยะมากมายเลยและคนที่อยู่ใน Meta เองนะครับก็สามารถเรียนรู้ได้ในสิทธิประโยชน์ที่มากกว่าคนที่ access จากภายนอกด้วยเช่นกันครับและในส่วนสุดท้ายครับก็คือส่วนที่ผมคิดว่าผู้บริหารต้องพิจารณา อย่างถี่ถ้วนและละเอียดมากที่สุดครับนั่นก็คือการพัฒนาระบบลดต้นทุนในทุกๆปีในการทำงานหรือว่า cost reduction นั่นเองถามว่าพัฒนาระบบลดต้นทุนแล้วส่งผลอะไรให้กับการช่วยให้เขาเนี่ยมีความพึงพอใจในการออกไปขายมากขึ้นนะครับผมว่าอันนี้สำคัญมากเลยเราลองนึกดูนะครับว่าถ้าหากว่าองค์กรเนี่ยวางแผน system มาดีมีการลดต้นทุนที่มากขึ้นนะครับเงินส่วนที่เหลือในการลดต้นทุนของเราเนี่ยอาจจะไปเสริมในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองอย่างเช่นการเรียนรู้หรือการช่วยให้เขามี benefit และ perks ที่มากขึ้นได้เช่นกันยกตัวอย่างเช่นบริษัทอย่าง Tesla นะครับทางทีมบริหารเนี่ย ซี อี โอ Office ของเขานะครับมีโปรเจกต์สำคัญเลยแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เรียกว่าเป็น prototype ของบริษัท tech ทั่วโลกเลยครับนั่นก็คือการลด cost ของแบตเตอรี่นะครับซึ่งอีลอน มัสก์รวมถึงทีมบริหารของเขาเนี่ยสามารถที่จะ ถอดประกอบนะครับและก็วิเคราะห์กันจนได้มาเป็น system ที่สามารถลด cost ของแบตเตอรี่ได้ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากราคาตลาด ซึ่งใน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นเองก็ turn กลับมานะครับเป็นกำไรที่จะเข้าสู่บริษัทและส่งเสริมให้พนักงานนะครับมี benefit และ perks มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เองนะครับก็เป็น challenge สำคัญเลยที่ผู้บริหารต้องมี vision มีวิสัยทัศน์ในการช่วยกันลดต้นทุนขององค์กรของคุณเองนะครับ ทีนี้พอผมได้พูดถึงภาพรวมของ value stick แล้วนะครับ กลับไปที่คำถามหลักของ อี พี นี้ที่ว่าเราจะสร้าง value ให้องค์กรได้มากขึ้นอย่างไรนะครับ เมื่อเราวางกลยุทธ์องค์กรทั้งหมดนี้ได้ตอบโจทย์และวางแผนออกมาเป็นแผนงานหรือว่า planning ได้อย่างชัดเจนให้กับทีมงานแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่ามีทางไปนะครับ รู้ว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยจะบินไปที่ไหนต้องทำอะไรบ้างเป็น checklist เพื่อตอบโจทย์กับองค์กร เมื่อเราสามารถทำให้ความพอใจที่จะซื้อและความพอใจที่จะขายดีแล้วเนี่ยสมดุลที่อยู่ตรงกลางระหว่างองค์กรของคุณนะครับที่ถูก balance มาอย่างดีแล้วเนี่ยสิ่งนี้จะถูก turn กลับมาเป็นผลกำไรครับหรือว่าผลลัพธ์ในการทำกลยุทธ์ขององค์กรนั่นเอง ซึ่งเราสามารถวัดผลได้ตรงนี้ ไม่ใช่ตั้งเป้าเริ่มต้นว่าจะเอาเงินเท่าไหร่นะครับแต่มาคิดกันว่าในแต่ละส่วนที่ต้องพัฒนาในองค์กรเนี่ยต้องทำอะไรบ้างให้เขามี value มากที่สุด และส่งผลให้องค์กรมีกำไรในที่สุดครับ สุดท้ายถ้าหากสนใจเนื้อหาในวันนี้ของผมนะครับผมแนะนำหนังสือหนึ่งเล่มครับของศาสตราจารย์เฟลิกซ์คนนี้เองครับ Better Simpler Strategy ครับซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากในการเข้าใจ framework ของการทำกลยุทธ์องค์กร และผม reflect นะครับจากในคลิปนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายขึ้น รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ และรู้ว่านะครับการทำกลยุทธ์องค์กรเนี่ยไม่ได้คิดแค่ว่าเราจะขายไงให้ดีขึ้นครับแต่มันมีมิติอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องคนเรื่องระบบอีกเยอะแยะมากมายที่เราควรจะศึกษานะครับยังไงสำหรับวันนี้ Remaster ก็จบลงแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคาร สองทุ่มนะครับหากมีคอมเมนต์ชื่นชอบหรือว่าอยากติชมใดๆก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ วันนี้ผมอั้ม ศุภกรลาทุกท่านไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast.